หนึ่งเคล็ดลับหายปวดสะโพกร้าวลงขาได้ไม่ต้องผ่าตัดลองใช้วิธีนี้สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้ถ้าคุณมาปวดสะโพกร้าวลงขาครับคุณบอกว่าคุณกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วอาการคุณไม่ดีขึ้นครับนี่มีหนึ่งเทคนิคที่หมอใช้ในรักษาคนไข้ครับโดยที่คุณยังไม่ได้มาฝังเข็มกับหมอซันกันเลยนั่นคืออะไรการกินยาอ่ะคุณดูคนไข้เลยนี่ครับเคสนี้ครับเป็นเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาเช่นกันนะเห็นไหมผมได้ทานยาคุณหมอซันจำนวนมาห้าวันครับอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจนนั้นตอนแรกที่มันแบบยืนเดินไม่ได้ต้องนอนอย่างเดียวตอนนี้เกือบปกติแล้วค่ะฮะปกติขับรถได้แล้วต้องขอบคุณคุณหมอซันมากครับเห็นไหมหลักการคุณต้องกินยาให้มันครบ หมอซันกินยามาเยอะแล้วไม่เคยหายวันนี้คุณกินยาครบหรือยังครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เน้นนะว่าไม่ใช่สเตียรอยด์และสุดท้ายครับในเมื่อมันร้าวลงขาคุณจะไม่กินยาแก้ปวดเส้นประสาทไม่ได้คุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยนึกภาพปะและคุณลองสังเกตดูว่าวันนี้คุณกินยาถึงยังไม่ใช่คุณกินขนาดนี้นะคุณปวดขนาดนี้คุณกินแค่นี้มันไม่หายครับคุณต้องกินยามันถึงด้วยโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆขนาดใครสนใจให้หมอซันช่วยจัดยาให้แม้คุณอยู่ไกลก็หายปวดได้พิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ